เราจะไปเกาหลี โอลิฟยัง มึงอีเพียวโดนไวมากอีเพียวตอนนี้ล้มละลายแล้ว
나 왜 오늘따라 기분이 좋아? 나도 알아 사랑이란
เอ้ยฮะทำไมโดนติดอ่ะ โดนจริงเหรอ
ไม่เอาปลาทูไปแล้ว
ฮะเพื่อนโดนส่งเข้าห้องเย็นไม่ผ่านตมเกาหลี
ตื่นได้แล้ว เร็วห้าทุ่มยี่สิบแล้วลูก กูเดธรรมะ ตื่นมา ไปไปไป
Let's go Korea อย่าคิดถึงฉันมากนะ
คิดถึงแล้ว
อุ้ยคีมิโนโตะ
โทรหาด้วยนะ
แน่นอนจ้ะ ตอนนี้เพื่อนๆเขาถึงกันหมดแล้วนะคะ
ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ
เธอก็ต้องดูแลตัวเองดีๆ
โอเค
เธอต้องนอนให้เพียงพอแล้วก็ขับรถอย่างสบายๆ
<laughs> บอกตัวเองนะคะ บอกตัวเอง นอนให้เพียงพอเนี่ย
โอเค bye bye นะ ฉันจะคิดถึงเธอ ก่อนอีกรอบฉันจะมีความสุข
เออแล้วเดี๋ยวโทรหามา
ฉันจะคิดถึงเธอ
bye bye ขับรถดีๆนะ
ไปค่ะ เพื่อนด่าเราแล้วค่ะ
I will not bow down.
เอ็มเพื่อนรัก
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วเขานัดกันห้าทุ่มนะครับมีแต่มีคนมีคนบอกว่าอยากมาเที่ยงคืน
เออตอนแรกก็คิดว่าเขาจะเปิด gate เที่ยงคืนอะแต่ว่า เออเออเออพูดไม่ออกมึงเอาจริงตอนเนี้ยกูรู้สึก
รู้สึกอะไร
คิดถึงแม่
นี่ยังไม่ได้ออกจากประเทศแล้วคิดถึงแม่แล้วเหรอ
ไม่กูรู้สึกมันจะสนุกไหมถ้าไม่มีแม่
นี่มันมันว่าพวกเราพวกเราอยู่ด้วยเราไม่สนุกอ่ะ
ตอนนี้เพื่อนๆกำลังต่อคิวให้เพื่อนน่ารักมาก คือจังอ่ะไม่ได้นอนจังก็เลยจะมีความงงๆ แล้วจังก็จะมีความ sensitive แล้วจังก็เป็นอะไรก็ไม่รู้
วันนี้ทุกคนในกลุ่มไม่มีใคร
ไม่มีใครได้นอน อีนี่นอน
สามชั่วโมง
แมมโมก็สองชั่วโมง ก็ถ้าเป็นลมก็เออไม่มีใครช่วยใครได้ ถ้าไม่มีเอ็มเราจะอยู่ยังไงเนี่ย
เป็นเหมือนพ่อคนที่สองเลย
รู้สึกกูเป็นลูกสาว
ต้องอยู่ด้วยตลอดไม่งั้นตาย
ไม่จริงๆกูเอาตัวรอดได้
ทุกคนเสร็จหมดแล้วเหลืออยู่คนเดียว ทุกคนเสร็จหมดแล้ว
You're headstrong forward.
ไป
ปลาทูน่ารักที่สุดในโลก
เร็วเร็ว
เพียวแมมโมอย่าโกรธกู พวกมึงกูดีใจที่มีพวกมึง สีผมสวยมากเลยนะ เฮ้ย เป็นไรทำไมหล่อขึ้นน่ะ สิบเจ็ดจุดหก <gasps> พอดีผ่านใช่ไหมเพราะมันได้ยี่สิบโล แล้วขากลับทำยังไงอะ <laughs> อ๋อขากลับได้ยี่สิบห้า วันนี้เราจะไปเกาหลี นี่คือครั้งแรกของการเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ คือจังแบบตื่นเต้นมาก แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นทริปที่สนุกและเราไม่เลิกคบกันไปก่อน และเราไม่ทะเลาะกันเนาะ
เดี๋ยวไปดูบนเครื่อง
เราทะเลาะกันตอนนี้แหละ
ติ้ง ไหนๆก็กำลังจะไปเกาหลีแล้ว ขอผิวสวยเหมือนสาวเกาหลีหน่อย นี่ เคล็ดลับของไอจัง Enrora Gluta Hya Whitening Booster Serum คือตัวเนี้ยไอจังตามหามานานมากทุกเซเว่น คือมันหมดหมดเลยเพราะว่ามันฮิตมาก อีกอย่างคือเขาเป็นเครือเดียวกับ Vida Gluta Max ที่ดังๆด้วยนะคะ ตัวคอลลาเจนแล้วก็ตัวกลูตาเนื้อก็จะเป็นแบบนี้คือเขาเป็นเซรั่มเข้มข้นนะคะ ด้วยส่วนประกอบของกลูตาพรีเมียมแล้วก็วิตามินซีนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นเลย คือแบบพรีเมียมพรีเมียมอัดแน่นไปด้วยสารสำคัญกว่า สิบ ชนิด ดูดิ เนื้อแบบบางเบาสุดๆอะชอบมาก เขาจะช่วยผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็คงความชุ่มชื้นยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วยังช่วยผิวกระจ่างใสฉ่ำวาว ลดจุดด่างดำความหมองคล้ำใดๆคือ bye bye ตัวนี้ต้องไว้ใจมากๆ เพราะว่าเขาผ่านการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนัง แล้วคือจังใช้มาไม่แพ้เลย แถมแบบผิวแบบเนียนนุ่ม แค่นี้นะคะ เราก็จะผิวสวยเหมือนสาวเกาหลี สาวเกาหลี ไปซื้อกันนะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น คุ้มมากกับการลงทุน สี่สิบเก้า บาทกับผิวสวยๆ ไปซื้อกันค่ะ แปลไปต่อที่คลิป
And if it's quite alright I need you baby.
ต้องเต้นนะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี mission
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ ชีเริ่มละ ชีเสียทรัพย์ละ หอมไหมคะ เมื่อ flight คุณตีสามก็คือจะไม่มีคนเลย
อยากจะกินคำหนึ่งได้หรือเปล่าล่ะ ช็อกโลกนี่สองร้อยสี่สิบเย็ดแม่
เออ
มึงรู้ป่ะคอมเมนต์ที่กลับเข้าไปอ่ะยี่สิบบาท โคตรแพงอ่ะ
ไม่อีเพียว สองร้อยเจ็ดสิบ
ฮะ โอ้ my god ยิ่งพูดยิ่งแย่นี่มึงกินไปเยอะเหมือนกันนะ คำเดียวแต่กัดใหญ่ มากอยู่
When I see you again ระวัง
สิ้นสุดทางเพื่อน
สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway ตึง
ระวังสิ้นสุดทางเพื่อนค่ะ
อุ้ย
กับใครเหรอ
ตายขวา
โอเค
แห่
นะโม
ดีมาก
ตาสาภาคะโอ้ยเหี้ยบอกกูจะหลุด โอ้
เข้ามาในเกตแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปฉี่แล้วก็ขึ้นเครื่องละ ตอนนี้ ตีสองครึ่ง ยูทูบเบอร์ซ้อน
ไอ้ยูทูบเบอร์สองคน
ยูทูบเบอร์สาวยูทูบเบอร์จะไปแข่งกับไอจัง
อ่ะเดี๋ยวไปข้างหน้าหน่อย หลายคนถามค่ะว่าต้องใส่เทนเนอร์ไหมคือต้องใส่นะแต่เป็นแบบสีใสคนเลยไม่ค่อยรู้ คือ พร้อมที่จะขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ไปเร็ว ทันค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ค่ะ ยี่สิบสี่ซีนะคะด้านนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ ยี่สิบสี่จีอันนี้ยี่สิบไงยี่สิบสี่ข้างหน้า มารีวิวกันนะคะคือเราบินแบบ low cost หมื่นสองนะคะก็คือ จังว่าโอเคนะ เบาะมันจะเล็กกว่าปกติที่มันจะเล็กกว่าปกติแต่ว่าดีกว่าที่คิดถ้าหมื่นสองคุ้มมากนะไปค่ะไปอันเดียวคือหกพันบาทแค่ในแฮปของไทย ตรงนี้ก็คือเหมือนปกตินะ เอาจริงๆมันมันโอเคเลยนะเว้ยสำหรับ
ปกติ
เออเหมือน
จริงๆมันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบเออ
ไม่ได้ต่างมากแล้วก็มีอาหารเหมือนรีวิวสายการบินงง
เขาเข้า
ไม่เข้าได้
แต่ถ้าเข้าก็ดีนะ
เราลืมแนะนำสมาชิกทริปนี้นะคะไอจังค่ะ เพียวค่ะ
ปลาทูครับ มาโม่ครับ เอ็มครับ
감사합니다. 감사합니다. รีวิวตอนนี้ก็คือ ร้อนมาก โอเคตอนนี้เครื่องกำลังจะออกแล้วค่ะ เราจะโบยบิน
Two hours later.
เราจะไม่นั่ง low cost อีกแล้วเรา
แค่ไปจนคอหักอะ
เราปวดคอ
ไม่ได้รู้สึกแบบจะเป็นลมอะแต่แค่รู้สึกว่าแบบ
คิดว่าทำไมเนี่ย
ตอนนี้กำลังมีสิ่งมีชีวิตที่เอ่อกำลังเข้าเฟืองอยู่ทุกคน สิ่งมีชีวิตนี้กำลังหลับหลับตื่นตื่นอยู่
ไม่สบายเลยคือตอนแรกคิดเข้าใจว่ามันจะไม่สบายแต่ไม่เข้าใจว่ามันไม่สบายขนาดนี้
Oh my god
ห้าชั่วโมงที่ยาวนานมากอะ
มึงนี่เพิ่งผ่านไปสองชั่วโมงครึ่งเปล่า
Morning ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะอีกหนึ่งชั่วโมงจะแลนด์เฮ้ยจังรู้สึกจังไม่ค่อยได้นอนไปฉี่กันห้า
ข้าวหน้าไก่เทริยากินะครับระวังร้อนนะครับ
หนึ่งสองสาม อร่อยปะ แต่รสชาติไม่ค่อยได้ดูลองดิ ก็ดูน่ากินออก อร่อยนะไม่แย่ อร่อยอ่ะ
다시 한번 살 펴 주십 시오.
กูรู้องศาละให้พวกมึงทายว่าตอนนี้เท่าไหร่
도착 후 지상 승무 원을 불러줍니다.
สิบแปด
이 비행기는 계단을 통해 하선하게 승객 여러분의 안전을 위해
ยี่ห้า สามสิบ
비행기에서 내 리실 때 에는 내리신 후에는 승무원들과 함께
วันนี้สามสิบองศา เราโค้ด bomber ที่เอามาแต่ว่าต่ำสุดสิบหกสูงสุดสามสิบก็ต่างกันเยอะมากเลยนะเว้ย
터미 널 빌 딩 공 항법에 금지된 사항임을 양지하시기 바 랍니다. 저 희 에어, 저 희 항 공을 이용
ไม่หนาวเลย
I will not bow down. Keep putting me off, I'm not gonna change my mind. You're headstrong forward.
อันนี้คือเอกสารที่ต้องปริ้นมานะคะ ถ้าจะเข้ามีพวกแบบว่า เค อี ที เอ แล้วก็ Q code เออ เราปริ้นมา just in case เพราะว่าเราปริ้นพวก plan เที่ยวด้วย เพราะเผื่อติดตม
Oh, don't rush me. I made up my mind, going straight to the top.
เรานั่งอยู่ตรงคนท้อง
ถามว่า
ฮะ
เขาไม่เห็นอะไรในนี้กูเลยไงเพราะว่ากูเพิ่งทำเขาถามกูว่ามาทำอะไร
อย่าเพิ่งโดนถามอะไร
ขอดูขอดูอะไรสักอย่างหน่อยได้ไหม
อ๋อ อ๋อของกูอาจจะมีแบบว่าไปญี่ปุ่น
อ๋อพาสของมึงพาสปอร์ตใหม่ใช่ไหม
ของกูพาสปอร์ตใหม่
ไปอะไรพวกนี้ปะเขาก็เลยรู้
เขาก็เลยถามกู
ขอยจังเข้าง่ายมากก็คือเดินเข้ามาเขาไม่คุยกับจังคือจังพยายาม friendly จังพยายามแบบ hello เขาก็แบบ
ไม่ตอนแรกก็ friendly
เฮ้ยเขาเขาเครียดอยู่เขาทำงาน
เออ
ไม่ตอนแรกก็
เออ
แต่ว่าถือว่าไม่ยากเลยนะคะแล้วก็
ปทูมีสิงคโปร์
รอไม่นานด้วย
ปะทูไม่มีปะทูทำใหม่
ว่ามันโดนถามละ ถ้าผ่านเราเดินมาแล้วปะ
ใจเย็นใจเย็น
อาจจะโดนซักแล้ว
ก็ก็มันไม่มีไปบัตรเหมือนกูอ่ะ
เพราะว่าเราอาจจะเสียวเว้ยเพราะว่าคนข้างหน้าจะแบบเดินเข้าห้องเย็นอะ
เออเนี่ยคนข้างหน้าเนี่ยโดนโดนส่งเข้าห้องเย็นไว้
ใช่ไอ้เหี้ยปลาทูออกมาสิ
ใจเย็น
ทูโบแล้วทูโบ
เอ็มเมียปั่น
ส่งกลับ
ห้องเย็น
โดนจริงเหรอ
เนี่ยปทูไปแล้ว
ไปรอฝั่งขวา
ฮะ
ไปรอฝั่งขวาไปรอฝั่งขวา
เพื่อนโดนส่งเข้าห้องเย็นไม่ผ่านตมเกาหลีเหรอ
เอ้ยอันนี้ปทูปะ
ใช่ปะทูเชี่ยไม่ผ่าน
ห้องเย็น
ไอ้
เอาแล้ว
เหี้ย
A few moments later.
ปะทูออกมาแล้วนะคะทุกคนเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น
คือเข้าไปแล้วเขาบอกว่าเหมือนแบบเพิ่งทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ทำไมยังไม่เคยไปไหนเลยหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามว่า
อืม
ตอนนี้เป็นนักเรียนอยู่ใช่ไหมเรียนที่ไหนแล้วก็โอเคแค่นี้แหละจบ
เออเออแค่นั้น
เอองงเหมือนกันว่า
ไม่เราพวกเราคิดข้างนอกเราต้องไปยืนยันให้ปะทูไหมหรือเราต้องอะไรไหม
เหมือนเขาแค่งงว่าแบบเป็นเล่มเปล่าแล้วเพิ่งทำใหม่เขาก็เลยแบบเอ๊ะทำไมเพิ่งทำใหม่อายุสิบแปดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไหนคะ เออ
ช่างหาของ
แล้วก็จบละ
อืมโอเคแค่นั้น
แค่นั้น
เราคิดไปเอง ตอนนี้เรามารับกระเป๋านะคะ
มึงอย่าออกมาจากเส้นนี้ก่อน
เอ้ยฮะทำไมโดนติดอ่ะ
Inspection ก็เดี๋ยวต้องไป มาประเด็นเยอะจังวะ
เราออกมาได้แล้วนะคะแต่ว่าแมมโม่อะกระเป๋าเขาติดแท็กอะไรสักอย่างวะโดนตรวจกระเป๋า
ก็คือเราประสบการณ์เยอะมากนะ
จริงได้เข้าทุกที่เนาะ
มีอะไรโดนทุกอย่าง
เป็นคอนเทนต์ที่ไม่เคยอยากได้เลย
รู้บอกเขาดีมากเลยอะ
โดนอะไรอะ
รู้เปล่าโดนอะไรโดนของแบรนด์เนมเขาเห็นมีชาแนลอยู่ข้างในเขาเลยตรวจ
โดนอะไร
แรง
อ๋อมึงเอากระเป๋าอีกอันหนึ่งมาใช่
มึงเรามาถ่ายแบบเมื่อกี้กันซัก
อ๋อ
เอ็มมึงกินเหมือนโฆษณาเลยอะ
รสชาติเหมือนป๊อกกี้กล้วยอ่ะ
อะไรอ
อะไรวะคนเลว
เหมือนเมจินมกล้วยเลย แบบไม่ได้แตกต่าง เดี๋ยวจะมาซื้อเป็น bus ticket นะคะ เพราะว่านั่งไปโรงแรมน่าจะง่ายสุด เราลืมบอกนะคะว่าเราพักแถวฮงแดก็จะเป็นแบบว่าแหล่งรวมพวกทุกอย่าง ซึ่งค่าที่นั่งจาก airport ไปฮงแดเท่าไหร่หมื่นเจ็ดประมาณสี่ร้อย
เออ
แพงนะ แพง แต่ว่าเราก็อยู่อย่างราชาไง
เรารวย
กูมีแต่แบงค์ห้าหมื่น วอน เราจะไปสัมผัสอากาศเกาหลีครั้งแรก ว่ามันจะหนาวหรือเปล่า เพราะเรา expect มากว่าให้มันหนาว
ยัง
ไป ไอ้ยังไม่
ไม่เห็นจะเย็น
ไม่เย็นเลย Thank you. มึงตรงนี้กับบนเครื่องบินคือแบบนรกกับสวรรค์มึงตรงนี้สบายมาก เป็นแบบลิมูซีนนะคะ แล้วแบบเก้าอี้ใหญ่ นอนสบาย
Your number off my phone. I'm doing better on my own. I'm doing better, doing better, doing better on my own. I'm doing better, doing better, doing better on my own.
เออเหนื่อยมากกระเป๋าตังโคตรใหญ่ อันนี้อีกไกลปะสี่ร้อยเมตร โอเค โอลิฟยัง
I kinda wish I'd never met you.
นี่ไงถึงแล้วที่ที่เราพัก Monday Cracker นะคะ เป็น Airbnb อันนี้ไอ้จังจองผ่าน booking dot com ตกคืนละ ห้าพัน นะคะ พักได้ประมาณ ห้าถึงแปด คน มีสองห้องน้ำดูโอเค แต่ว่าไม่มีลิฟต์ ก็คือเรานอน ห้า คืนก็คือตกคนละ ห้าพัน เท่านั้น โคตรคุ้ม อันนี้เดี๋ยวเราฝากกระเป๋ากับเขาไว้ก่อน เขาให้เช็คอินตอนบ่ายสามนะคะ อากาศคือร้อน ตอนนี้คือเหงื่อออก ข้างในเปียกรักแร้เปียก
จะแกรเปียกเหรอ
จะแกรคือ โอ้ <laughs> ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็ฝากกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน เดินหาแถวนี้แหละ เพราะว่าฮงแดมันแบบมีอะไรให้เดินเยอะมาก
นี่เหรอ
นี่ไง
โอ้ใช่อันนี้ไหมๆมึงเอาน้ำอะไรดีกูอยากกินน้ำแอปเปิ้ล
อันนี้อันนี้กรอบ อ๋อนะอ๋อนึกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็คือเดี๋ยวนี้เขาฮิตมากนะคะใน TikTok มีน้ำแข็งแล้วก็น้ำเลือกมาแล้วก็เท
ใช่ มาเริ่ม
มาเป็นอะไรหรอ เป็นอะไร
โคตรนักท่องเที่ยวอ่ะ สุด
หนึ่งสองสามอุ้ยมีความแบบ summer ซัมใจ
ปะไม่พอดีแป๊บนึงอุ้ยพอดี
ของกูพอดีมึงเขาคิดมาแล้ว
เนี่ยห้าสิบสามบาท
ฮะ
อร่อย อร่อยมากรสมะม่วง
ก่อนให้เป็นพิธี
อืม
แอปเปิ้ลก็อร่อย
แอปเปิ้ลอร่อยอันนี้เหมือนน้ำลอยดอกมะลิ
กูว่า
มะม่วง
วน
มะม่วงอร่อยมาก
เออกูว่ากินทุกวันนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยดูน่ากินอ่ะ มีความแบบโอนิกิริแต่เป็นแบบกิมจิกิมใจ
อ่ะมึงมึงวิ่งไปก่อน
น่ากิน มีไข่หวานด้วยอ่ะ
เอาเหรอ
요즘 사람들
เป็นปลา น่ากินมาก
พอดีเขามีสาหร่ายด้วยปะ มีปะ แรง
อืม มันหนึบหนึบอ่ะ อืม อืม เนื้อดีมาก ไม่เล่น อุ้ยเขาทำให้มึง มึงเขาหล่ออยู่นะ เอาดี
ดีดอก
เอาดีกว่า อ๋อ โอ้ย
โถเอ้ย
คำซามินา เรามาแล้วโอลิฟยัง
กูต้องการ
ซื้อดิ เอาเลย
อยู่ไหนอะ อันเนี้ยอยู่ไหนอะมึงยี่ห้อเนี้ยต้องซื้อเพราะว่า pre-order เข้าไทยแล้วแบบแพงมาก
คือทำไมต้องมีลิปหลายๆสี ตอบคำถามนี้นะสิคะ
ขอโทษนะแป๊บนึง
เพียวอยู่ในโลกของเพียวแล้วอ่ะ มึงอีเพียวโดนไวมากอีเพียวตอนนี้ล้มละลายแล้ว อุ้ยยูริใช่ไหม
อันนี้ยูจิน
อ๋อยูจินจำชื่อพี่ <laughs> ยูจิน อันนี้คนที่เล่น twentieth Century Girl
อันนี้ต้องซื้ออันนี้ต้องซื้อ
มันต้องซื้อทุกอย่างเลยอีเพียว เฮ้ยนี่น่ารัก
มันคือคอลเลกชันแบบเขาเรียกว่าไอติมอะ
เอา
ถ้าแบบไอติม
เฮ้ยนี่น่ารักเฮ้ยนี่สีบาร์บี้มากเลยอ่ะ
แต่กูไม่ค่อยได้ ใช่เพราะว่าไทยอะไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้เว้ย
โอ้ยเพียวหนักแล้วอ่ะ
โอเค
คือกูก็อยากจะฮะ
ไปช่องต่อไป
ฮะยังไม่จบอีกเหรอ
ดูก่อนไงดูให้ครบ
ช่วงนี้ก็คือจะเป็นเสื้อผ้าแบบ summer แล้วนะคะ สายเดี่ยวใดๆที่เครื่องประดับน่ารักมาก เราห้องไหนนะ ศูนย์สามศูนย์สี่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีห้องนึงสองเตียงนอนอะถ้าสองเตียงนอนให้ผู้ชายมาไปเถอะ
โอ้ยเลิศ
เออสองเตียงนอนให้ห้องผู้ชายมาไปเถอะมึง
อันนี้อะไรห้องน้ำเหรอ
อุ้ยยังมึงประตูเบาๆมึง
เฮ้ยโอเคโอเคไม่แย่
ไปไปเล็กมากเหรอเอ้า
ลองลองกรีดนะ
เล็กมาก
อยู่ห้องนู้นไงก็เดี๋ยวเราไปอยู่เลยแม่ห้องนู้น
อ๋อ ก็คือเป็นห้องนี้เลย
ใช่เราไปได้ห้อง
มีเตียงนะคะ อันนี้เตียงเดี่ยวแล้วก็
มีปลั๊กห้องน้ำ
ห้องน้ำโอเค
เออก็มีกระจกมีโต๊ะมีแอร์ทีวี
อืม ครบ อุ้ยมี body wash ให้ มีทุกอย่างให้ ฮัลโหล เรา come back แล้วนะคะ ก็คือเรานอนไปประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ อาบน้ำแต่งตัว มาใหม่ ซึ่งก็จะออกไปถ่ายรูปแล้วก็ไปช้อปปิ้งแถวชินชอนค่ะ
เออประมาณ
เออสะบัดสะบัดขยับขยับ เรานั่งไปไกลปะ
เดินสถานี
สถานีเดียว
เอาเหรอ
เออ
อ๋อโอเคชิล มีดอกเกาหลีมากเลยอ่ะ
เราอยู่เกาหลีเนาะ
귀찮다는 식 누가 네 말투 나에게 표정 언제까지 여기
เฮ้ยก็น่ากินนะ หมี่เย็นอะเฮ้ยร้านขวาดูออริจิ
ดูเป็นแบบซีรีส์เกาหลีอะเอาไหม
เอาไหมเอาดิเข้าเลยแล้วกันเนาะ Three people วายร้านคือแบบว่าหัวหน้าพาลูกน้องมาเลี้ยงสุดอะ
ใช่เป็น feel แบบลูกน้องเมาแล้วก็แบบว่าแล้วก็แบบปิ๊งปังรักกัน
เออ อันนี้มันก็จะมีเป็น portion สำหรับหนึ่งคนสองคนสามคนแล้วก็บอกเขาได้เลยแล้วเขาก็จะเตรียมมาให้ And we put cheese on it. สัน
จัง ไม่ชอบกินตรงนั้น ชีสมันแบบกับอันนี้มันกัดกันอะอร่อยอะ เช็คบินมาล็อกนุ่มมาก อยากจัง
อืม
น้องค่อยสวยลงให้เจมเผยแล้วกัน
อืม
ยายา
ยายาสินเกาหลีเตรียมมาดมจ้า
เอา
อืม อร่อยหวานแต่ไม่หวานเกินแต่ว่าน้ำตาลก็มีหิทิ่มเหงือกนะ
จริงเหรอ
อืม
มันกรอบแล้วก็แบบ
Beautiful and sweet จริงๆเขาไม่ได้อยากให้เราร้อง จริงๆเขาบอกอย่าร้องอย่าร้อง ฟังรู้สึกแบบว่าอยู่ในเคดราม่าตอนนี้คือเพื่อนไปโอลิฟยังอีกแล้วจังก็เลยแบบจะไม่ไปละจังนั่งนี่ เรากลับมาแถวที่พักนะคะมาหาตู้สติกเกอร์ถ่าย เพราะว่าร้านนี้ prop แน่นเวอร์อุ้ย prop น่ารักมาก ถึงละอุ้ยเย็นอยู่ ลองเปลี่ยนเพลงมันไหม
ได้เออว่ะ
มึงข้ามเพลงเหรอ อะไร
ฮะ
มีคนข้ามเพลงปะเนี่ย ไม่
กูเช็ดหน้าอยู่หน้ากระจกอ่ะ
คือมือถือมึงอยู่ข้างนอกอ่ะอ๋อเออ
ใช่
เอ้ามึงไม่ได้เอาเข้าไปหรอ
เพลง เอ็น ซี ที วี เฮียเศร้ามาก
อ๋อกูไม่รู้เลยว่ามึงฟังเพลงนี้
อีสัตว์ อีเหี้ย
คือเราอะ take away มาแต่เขาไม่ให้ช้อนส้อมเรามาเว้ย มันเป็นข้าวที่เรา take away มาทำไงดีอะใช้นี่เปิดปะ
ใช้อะไรสักอย่าง
ทิชชู่ห่อเหรอ
ไม่อร่อยหรอ
อ้าว
เบื้องหลัง
อร่อยแตกต่าง อร่อยแตกต่าง อร่อย อร่อยแตกต่างแบบลงตัวสี่เมนูสี่สไตล์ สไตล์พูดชัดๆเอาไหม <laughs> มึงก็มึงไม่ได้นอน
นี่คือเบื้องหลังการเอ่อตัดวิดีโอของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
Napolitan
ชื่ออะไรนะ ขนาดมาเกาหลียังต้องส่งงานหนักขนาดนี้ งง
และนี่ก็จะเป็นวันแรกที่เราถึงเกาหลีนะคะ คือเป็นวันที่เหมือนทำอะไรหลายอย่างมากจนไม่คิดว่าแบบมันเป็นวันเดียวอะ
นึกว่าสองวันแล้ว
ใช่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไอจังจะอัดคลิป vlog เกาหลีอื่นๆ อีกมากมาย เดี๋ยวรอติดตามในคลิปถัดๆไปนะ เรามีจะไปแบบเอเวอร์แลนด์ ไปฮันบก
ไปแม่น้ำฮัน
ไปแม่น้ำ
ไป เอส เอ็ม
เออ
Oh my god
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีไปแล้ว บ๊ายบาย
โอเค เก่งมาก